บัตรยี่สิบบาทเด้อแม่แล้วแต่แล้วแต่เจ้าสีท่านคันมากก็เจ้าก็ได้เบิงบุญหลายสายเย้าบุญฮอดจอดถึงเบิ่นว่าเดือนนี้เป็นงานสุดท้ายของจังหวัดขอนแก่น นะครับถ้าบอมบอมาเบิงมือนี่ก็สิบ่คือคือสิบ่ได้มีโอกาสมาเบิงอีกแล้วเดือนหน้าบ่นนเห็นอยู่สองงานบ่ขอนแก่นนะครับโอ้ยสนามซ้ำนี่เด้อแม่สนามซ้ำนี่ครับบ่น้อยบ่หลาย นะครับต้องแบ่งแบ่งกันเบิง นะครับสิบบาท บ่ท่านก็บ่ได้ว่าพอผู้ใหญ่เพิ่นว่านะครับติดดอกไม้อยู่หน้าประตูซื่อๆนะครับประตูได้บ่ได้ล้อมอ้อมมั่วสังกะสีบ่ได้เฮ็ดหยังจักอย่างนะครับ ตอนเย็นมีไลฟ์สดไหมครับแม่จินดาใจหมอนนแม่ใจดีใจงามใจบุญใจกุศลจังซี่ล่ะจังได้มีคน หักคนแพงหลายๆ ซอยเหลือแบ่งปันกันเพิ่นก็มาหาเงินคือกันเพิ่นก็มาหาทองหาคำหาไปเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าเลี้ยงเมียเนาะเพิ่นก็มาสู่ลำบากคือกันก็เฮามีเฮาได้เฮาก็ปันเพิ่นบ่ว่าคอนวอยก็ได้แต่ค่าแรงซื่อๆนะครับบ่นุ่นก็ได้หน้าเวทีแน่ได้อีแม่โอนมาให้แน่ ได้นำจิตนำใจจากพ่อจากแม่ก็มาปันเพิ่น ว่าสิเฮ็ดเสียให้เพิ่นอยู่แม่ เฮ็ดเสียแขนยาวแจก สิบสองโตพันเอ็ด บ่นนหามือเฮ็ดก่อน ไอ้ทาเคชิโอ้จะเป็นทายบูธเอ็มร้อยพนักงานบูธเอ็มร้อยยังนั่งเจ้าขึ้นนก กระสุ่มอยู่อ้าย พุ่นอยู่เทิงรถพุ่นมันฮ้อนเพิ่นยังบ่ทันลงอยู่อีสาหาพัน บ่มีบุญจังไดก็บ่ได้คือเก่าแม่อีหลีคนเฮามันอยู่ที่บุญอยู่ที่วาสนาเนาะ สู้ๆเด้อสวัสดีแม่อรไทยแม่อรพานสวัสดีพี่น้อยแม่สุพรแม่กนิษฐาอากาศฮ้อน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 อย่าแก้ส่งแก้เสียยางอ้อมวัดอ้อมเม่นอยู่แม่ ม่อนมันเอาอันนี้ไข่แน่นี่อยู่ในวัดเขามีโฮมใหม่เมื่อวานนี่แล้วโอ้ย ข่อยนอนอยู่ใต้ท้องรถกระบีอ้วน นะครับมื้อนี้ สวัสดีครับ ใครตัวมื้อนี้อันมีโฮมอยู่ นะครับแต่มื้อแรงคนหลายแท้เพราะว่ามันเป็นงานฟรี วันไหนที่ไม่มีสัญญาณคือไม่ได้ไลฟ์สดบานนท์แจ้งบอกตลอดเสมอครับบานนท์บอกผิดเด้บานนท์ไม่ผิดครับ บานนท์ก็ร้องไล่เบิงพร้อมเมื่อคืนนี่ช่วงที่หัวหน้าออกบานนท์บานนท์กดถ่ายทอดสดพร้อมทีนี้สัญญาณมันไม่ได้บานนท์ก็เลยอัดคลิปวิดีโอ บ่มีผู้ใดไล่ได้จักคน ช่วงที่ทำการแสดงเพราะว่าสัญญาณมันไม่มีมันอยู่ในกลางผู้กลางผาแม่ นะครับบานนท์บานนท์แจ้งตลอดแจ้งเสมอครับ บานนท์บอกผิดเดี๋ยวมื้อนี้แก้ตัวไหม หนาวมามือแรงแม่บ้านไผ่เด้อ บ้านเมืองเพียตำบลเมืองเพีย อำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นซอดบัตรยี่สิบบาทบ่ท่านก็ได้เบิงท่านก็ได้เบิงเพราะว่าเป็นบุญไผ่บุญมั่น โอ้ยไม่ค่าก็จังแม่นว่าหลายแม่หลายเพิ่นกำลังแห่อัน พระปุงพระปาเฮียต้นกัน กันมาจากกรุงเทพละไอสะออน บุญปิดทองไหว้พระเจ้าใหญ่ บ้านเมืองเพีย พระศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านนะครับ มีหลากหลาย สิเบิดแล้วสิปิดวงแล้วสิได้หนีจากเจ้าแล้วเด้